สวัสดีกันด้วยนะฮะสวัสดีครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft นะฮะก็เมื่อกี้ก็พักไปประมาณ 5 นาทีนะครับก็ผลปรากฏว่ามาเล่นลาวาจัมปิ้งครับซึ่งผมยังไม่ได้ถ่ายนั่นเองครับถือว่า อะไรเขาเรียกมันใช่เลยจังหวะได้เลยนะก็คือ ถ่ายเสร็จแม่งถ่ายต่อยาวๆ <laughs> ตอนนี้3คลิปแล้วครับ ถ่ายในวันเดียวนะฮะก็ นะ โอเคนะฮะเริ่มเกมดีกว่าก็ขออธิบายเกี่ยวกับการเล่นด่านนี้นิดนึงนะก็คือ ด่านนี้ มันจะให้วิ่งกระโดดข้ามลาวาครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับลาวาจัมปิ้ง วิธีกระโดดง่ายๆนะครับก็กระโดดตาม มันจะมีพื้น มันจะเป็นรูนะฮะเนี่ย เฮ้ยกูเสียวกูเสียว เฮ้ยกูโอ้โหรอดรอดโอ้โหเหลือ4คนด้วย ต้องสมาธิครับ ต้องสมาธิต้องสมาธิเหลือ3คนเลยครับทำไมตกกันเร็วจังวะ เนี่ย เรามาทางนี้มันไม่มีคนนะเพราะว่ามันจะไม่มีใครบังหน้าเราครับผม เฮ้ยเฮียแม่งรอกันหมดเลยเว้ย <laughs> 1ไป let's go เฮ้ยหล่นไปแล้ว1หล่นไปแล้วเว้ย หล่นไปแล้วโอ้โหเหลือ2แล้วเหลือ2แล้วสถานการณ์ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากวันนี้นะครับ ไว้รอดไว้รอดโอเค รอดไว้รอดไว้ ตึ๊ด ตึม เริ่มยากแล้วเริ่มยาก เริ่มยากแล้วนะ เฮ้ยรอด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 โอ้โห รอดนะฮะ มา มันจะมีน้ำแข็งเลยนะตอนนี้นิ้วผมแม่งสั่นและระยิกเลยครับ แต่น้ำแข็งผมไม่ค่อยชอบมากนะครับรู้สึกเนี่ยด่านน้ำแข็งแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะไม่ใช่ยัง แต่ด่านน้ำแข็งเนี่ยมันจะโดดยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยโดดแบบพวกน้ำแข็งเนี่ยมันจะโดดยากมาก เอ้าชนะ เอ้ยนี่ผมไม่ได้ถ่ายหลายคลิปนะบอกเลยผมถ่าย part เดียวนะฮะจริงๆ โอ้โห อะไรวะ ไม่อยากจะโม้นะครับว่าคนมาเล่นเก่งนะฮะ ไม่รู้ฟุกเอาหรือเปล่านะแต่จริงๆผมไม่ได้ถ่ายหลายรอบนะเว้ยบางคนบอกแม่งถ่ายหลายรอบไงรอบนั้นแพ้มันก็ถ่ายใหม่กูรู้แต่ว่าไม่ใช่ครับ ผมถ่ายรอบเดียวจริงๆนะฮะโอเคก็วันนี้ลาไปก่อนนะสำหรับเกมลาวาจัมปิ้งนะครับก็สนุกพอสมควรนะครับฝึกการกระโดดได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็บ๊ายบาย นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับบาย